สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องส.เจริญพัฒนาค่ะ อ๋อ วันนี้เจอนาที่มันมีน้ำโอ้โหอย่างเยอะเลยค่ะ ตอนแรกน้ำมันก็ไม่เยอะเท่าไหร่ค่ะเพราะว่าดี ฝนมันตกมาทุกวันเกินค่ะ แล้วมันก็ แกจะเปิดไปทางไหนมันก็เปิดไม่ได้นะคะ ถ้าเปิดไปใส่ของเจ้าทางนู้นเขาก็ต้องการฟางอย่างนี้นะคะเดี๋ยวน้ำมันก็ท่วมฟางเขาเขาก็เลยไม่ให้เปิด ถ้าภาพมันสั่นก็ต้องขออภัยด้วยนะคะพอดีหนูถ่ายจากบนรถค่ะ ข้าวล้มไม่พอค่ะจมน้ำอีกค่ะ ฝนนี่ตกทุกวันเลยค่ะ ขนาดเมื่อเช้าไอตอนที่หนูถ่ายคลิป นะฝนยังไม่ตกนะคะ พอจะถ่ายเสร็จแค่นั้นเลยค่ะโอ้โหฝนมารอบหนึ่งค่ะ แต่มันก็ไม่ได้ตกนานนะคะเมื่อเช้ามันก็ตกมา แบบแค่แบบพอเปียกนิดหน่อยอย่างนี้นะคะ พอจะเราเกี่ยวต่อได้ประมาณสัก บ่ายโมงครึ่ง ฝนนี้ก็กระหน่ำมาอีกรอบค่ะ ก็เลยต้องจอด จน บ่ายสองครึ่งค่ะถึงได้ลงเกี่ยวค่ะ เพราะว่าคือถ้าฝนตกแล้วเจ้าของนาเขาก็คือไม่ให้เกี่ยวค่ะ อันนี้ก็คือมัน ข้าวมันไม่ได้หนานะคะแต่ว่ามันคือมันจมอยู่ในน้ำนะคะ เจ้านี้คือเกี่ยวก็ต้องระวังค่ะนานี้ไม่ค่อยเสี่ยงเท่าไหร่ค่ะ ไอ้ที่จะเสี่ยงเลยก็คือมีนานี้นานั้นแล้วก็นาทางนู้นค่ะ3 นาค่ะเพราะว่า คือแกเอาต้นไม้ออกนะคะแต่ก่อนตอนที่ปีที่แล้วมันมีต้นไม้นะคะแล้วมันไม่ค่อยได้ข้าว แกก็เลยเอาต้นไม้ออกค่ะ คราวนี้ พอเอาต้นไม้ออกปุ๊บปีนี้น้ำมันขังอยู่เยอะค่ะ มันก็กลายเป็นมันก็ต้องระวังค่ะไม่งั้นอาจจะจมได้ค่ะถ้าเรา ไม่ระวังเพราะว่าเมื่อเช้าของนาแกไอ้ฝั่งนู้นตอนที่เกี่ยวตอนเช้านั่นก็ ไอ หัวทิ่มไปรอบหนึ่งแล้ว <laughs> เพราะว่าเราก็จำไม่ได้ค่ะ แล้วเจ้าของนาเขาก็ไม่ได้บอกเราค่ะเมื่อตอน นาฝั่งนู้น เราก็ลืมด้วยล่ะค่ะ แต่ว่า สายันถอยได้ทันก่อนค่ะตอนเมื่อเช้า คือถ้าเอาต้นไม้ออกแต่ถ้านามันไม่มีน้ำน้ำมันไม่ขังมันก็ไม่เป็นไรนะคะ นี่นะคะคือข้าวมันไม่ได้หนาเลยนะคะ แต่มันคือ มันเกี่ยวยากก็ไอ้ตรงที่มันจมน้ำนี่แหละค่ะ เกี่ยวเหลือก็เดี๋ยวเขาก็ว่าอีกว่าเกี่ยวเหลืออย่างนี้ค่ะ อันนี้ถ้าน้ำมันไม่มีน้ำนี่ก็โอ้โหแป๊บเดียวค่ะ น่าจะไม่นานหรอกค่ะ น่าจะเสร็จ ไอ้นาเมื่อกี้ที่เกี่ยวฝั่งนาทางโน้น มันยังล้มแต่ว่ามันไม่ได้จมน้ำค่ะ ค่ะในนานี่นะคะที่ว่า คือแกเอาต้นไม้ออกค่ะ คือเราก็ต้องระวังค่ะ ว่าน้ำมันคือน้ำมันขังอยู่เยอะนะคะ ดินมันก็จะนุ่มอย่างนี้นะคะ ข้าวได้เปรียบเลยค่ะ ข้างบนน่ะมันอยู่เหนือน้ำอยู่ค่ะ แต่ว่าไอ้ข้างล่างน่ะมันจมน้ำเลยค่ะ ไอ้ตัวนี้ก็จะเป็นต้นไม้เก่าค่ะ อันนี้ก็ลุยไปไม่ได้ค่ะ ลุยไปนี่มีติดแน่นอนค่ะ <laughs> ลา ลาลูกพี่ ข้าวก็คือเปียกค่ะ เพราะว่ามันจมน้ำนะคะ อันนี้ก็ต้องยังไม่เต็มอุ้มเลยค่ะ แต่ว่าต้องเอาไปถ่ายก่อนค่ะ เพราะว่า คือไอ้พวกนาที่เหลือคือมันแต่ก่อนมันมีต้นไม้เยอะแล้วคือแกเอาออกอย่างนี้นะคะ คือแต่เรายิ่งแต่แบกไปเยอะๆหนักๆมันก็เสี่ยงต่อเรามัน คือเดี๋ยวมันจะเสียเวลาอย่างเงี้ยถ้ามันจมไปมันก็เสียเวลาแล้วก็ เดี๋ยวรถเรามันจะเป็นนู่นนี่นั่นอีกนะคะ ก็เลยเลือกที่จะมาถ่ายข้าวออกก่อนค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ